โอเคครับทุกคนสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม Bee:MJ นะครับ เนื่องจากที่เราห่างหายไปนานก็เพราะว่า เจ้ากล้วยหอมกับกระดิบได้กลับดาวไปแล้วนะครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่เอากล้วยหอมมา หลายคลิปนานมากแล้ว จริงๆกล้วยหอมอยู่กับเราแทบทุกคลิปเลยนะครับ แค่คลิปเอาชีวิตรอดกับบีพาเที่ยว กล้วยหอมไม่ได้อยู่กับเรา คือทุกคลิปกล้วยหอมจะอยู่ตรงไหน ทุกคนลองย้อนไปทุกคลิปนะครับกล้วยหอมอยู่กับเราตลอดนะ คือผมหลุดเฟรมเพราะว่าขาตั้งกล้องอันนี้มันไม่ล็อกเนี่ยกล้วยหอมมันจะวิ่งอยู่ตรงเนี้ยวิ่งอยู่ตรงนี้ปีนมั่งอะไรมั่ง ก็คิดถึงมันนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ มันอยู่ในกล่องนี้นะ ถ้าตอนได้มานะครับ จะไม่ใช่อันนี้นะจะเป็นอันนี้คืออันเนี้ย ตรงเนี้ยมันลื่นมากนะครับ ทุกคนมันไม่ใช่ยางนิ่มๆอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ใช่ยางนิ่มๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะแข็ง แต่พอใส่โทรศัพท์ปุ๊บมาเดี๋ยวผมทำให้ดูกันเลย นี่นะติดนะปึ๊บเห็นไหม ดูนะผมใส่นะแล้วผมปล่อย นะหลุดเลยไปเลยไฟหันเลย นี่หลุดเลย ผมก็เลยใช้ตัวนี้ดีกว่านะ นี่ก็คือข้อเสียของอันนี้แหละ นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่โทรศัพท์อย่างนี้ ติดเข้าไปอย่างนี้นี่ถ่ายได้ละ ถ่ายรีวิวของอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ นี่ราคาถูกมากนะครับผมซื้อมาจากร้าน20อันเนี้ย เปรียบกับ อันนี้ราคา50 บาทกลาง ก้มเงยก้มก้มเงยกล้องไม่ได้อยู่เฉยๆเลยก้มไม่ได้นะครับนี่อันนี้แข็ง อันนี้ก้มได้ เงยได้ อันนี้ขาสูงกว่าด้วยนะ เอาไว้ก่อน ถามว่าในบรรดาขาตั้งกล้องมันจะมีเยอะไหมมีตัวนี้ ก็อันนี้เป็นสายรัดนะครับ สายรัดอยู่ที่หน้าอกประมาณอย่างนี้ ที่ผมใช้บีบพาเที่ยวนั่นแหละ แล้วก็ อันนี้ก็ใช้เป็นขาได้นะ วางไว้เฉยและอันนี้นะคะที่ผมใช้ประจำ ใช้บ่อยๆอันนี้ก็ซื้อจากร้าน20นะก้มเงยกล้องได้เหมือนกัน แค่อันนี้มันจะสูงกว่านิดนึงนี่ มันต้องไขน็อตให้แน่นนี่อย่างนี้ ก้มเงยกล้องได้เหมือนกันนะครับนี่ก้ม เงยอย่างนี้ได้เหมือนกันเลย แค่อันนี้ลูกเล่นมันจะเยอะกว่า คือหมุนตรงนี้ออกมาได้ตรงนี้หมุนไม่ได้นะคือต้องเอาไขตรงนี้ออกมาเลย แล้วก็มีเจ้าตัวนี้อันนี้ก็ซื้อจากร้าน20เหมือนกันส่วนใหญ่ผมจะซื้อจากร้าน20นะ ก็จะเปิดออกมา นี่อย่างนี้ แล้วก็จะมีให้เลือกด้วยนะว่าจะเอาไว้ตรงไหนนี่ไว้อย่างนี้ก็ได้ นี่ โอเค แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ผมใช้อยู่ก็ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะ จะเป็นในนี้ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้าถามว่าท่านี้ผมใช้ถ่ายอยู่ปกติ แล้วตอนนี้ผมใช้อะไรถ่ายอยู่ คลิปหน้าครับผม โอเค ผมก็จะลองใช้ไอ้โทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ถ่ายปุ๊บนะครับ ถ้าอยากถ่ายรีวิวนะครับ เอากล้องก้มลงมางี้ ถ่ายรีวิวได้ ประมาณนี้ มันไม่ค่อยแน่นเลย แดงมันฝืดอะครับทุกคน ต้องไขให้แน่น ประมาณนี้ แน่นละ โอเค เราก็จะจับไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน ออกมาแล้วมืดเลย โอเค ไป นี่นะครับ ก็จับได้สบายสบายเลยนะครับ นี่ก็คือสวนที่ผมทำตอนนั้นนะ นี่ โอ้ย เดี๋ยว มันไม่ค่อยแน่นอะ บิดก่อน โอเค นี่ก็คือสวนสตรอเบอรี่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็อาจจะมีเท่านี้แหละครับ มาปิดคลิปนอกบ้านนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมใช้ถ่ายเอาชีวิตรอดนะครับ คือเตรียม มันต้องเป็นเตรียมพร้อมเอาชีวิตรอด ไม่ใช่เอาชีวิตรอด ตอนนี้น้ำก็ขึ้นแล้วนะ นี่ อันนี้ก็คือหลังสตูของผม สตูของผมอยู่นี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบบีพัท เอ้ย ไม่ใช่ ไว้ใจใช้ได้จริงหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe เลยครับ ถามว่าทำไมผมกลับมาทำคลิป เพราะว่าคลิปไม่เคลื่อน ซับก็ไม่เคลื่อนครับทุกคน จริงๆถ้าผมทำคลิปอะซับผมขึ้นแทบทุกวันเลยนะ แต่พอไม่ทำคลิปปุ๊บ ไม่ขึ้นเลยอะ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวเจ้าที่ผมใช้อยู่นะเนี่ย 5 นาทีพอสมควรนะครับ เนี่ยถ้าผมไม่เปิดไฟมันก็จะค่อนข้างมืด เปิดไฟปุ๊บ ประมาณนี้ แจ้งละ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย